สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับรวย Channel นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้จะมาเทียบชนสูตรเด่นหน่วยล่างของงวดวันที่ 1 มีนานี้ให้ดูกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยเรามาดูสถิติย้อนหลังแต่ละสูตรกันก่อนนะครับ ซึ่งในคลิปนี้นะครับสูตร มีสูตรใหม่ที่เพิ่มเข้ามานะครับ นั่นคือสูตรนี้นั่นเองนะครับ เรามาเริ่มกันที่สูตรเก่ากันก่อนนะครับ สูตรเก่า2สูตรนี้นะครับสูตรแรกเริ่มเข้าตั้งแต่งวดนี้เป็น งวดแรกนะครับ5 6ก็เด่น6เลขนะครับ6เลขเด่น ที่หลักหน่วยล่างนะครับ ก็แบบนี้นะครับตามสถิติ ก็มีผิดนะครับ จากที่สูตรเข้ามาต่อเนื่องนะครับ ถึงงวดนี้นะครับงวดที่18ออก3 6ก็มาผิดงวดที่19นะครับ ล่างออก92ก็ไม่ติดมาเลยนะครับ ไม่ติดมาเลย ก็จากที่ผิดไป หนึ่งงวดนะครับก็กลับมาเข้าต่ออีกนะครับ กลับมาเข้าต่อนะครับทุกคน งวดล่าสุดนี้นะครับล่างออก57หลักหน่วยนะครับก็นะครับติดที่7นั่นเองนะครับ แล้วก็5นะครับ งวดนี้นะครับติดมาครบล่างนะครับก็2งวดติดกันเลยครับ งวดนี้ครับงวดนี้นะครับ อันนี้งวดใหม่นะครับ ที่คำนวณได้5 6 0 1 2 3นะครับ เด่นหน่วยล่างที่6เลขนี้นะครับ ก็อันนี้เป็นสูตรเก่า ต่อมาสูตรเก่าที่2นะครับ เริ่มเข้าตั้งแต่งวดนี้เป็นงวดแรกนะครับ18ก็ติดมาครบล่างกันเลยนะครับ ตั้งแต่เริ่มคำนวณนะครับ ก็เนี่ย ติดครบล่างนะครับ3งวดนะครับ3งวดติด เนี่ยก็จะติดมาที่หลักหน่วยล่างนะครับ แบบนี้นะครับ ก็เป็นสูตรเดินยาวนะครับอันนี้ยังไม่ผิดเลยนะครับสูตรเก่านี้เป็นสูตรเดินดีนะครับ ล่าสุดนะครับล่าสุดก็เนี่ยติดมาที่หน่วยล่างอยู่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับอันนี้ผลคำนวณงวดวันที่1มีนานี้นะครับ9 8 7 2 4 6นะครับ ก็จะมาเทียบ ชนให้นะครับ ต่อมาอันนี้สูตรใหม่นะครับที่เพิ่มเข้ามานะครับก็จะมาเทียบกับ2สูตรเก่านั้นนะครับ สูตรใหม่นี้นะครับก็เด่น หน่วยล่างที่5เลขนะครับ เริ่มเข้าตั้งแต่งวดนี้เป็นงวดแรกนะครับ งวดแรกก็นี่ครับติดมาครบล่างเลยนะครับเนี่ย4งวดติดกันเลยนะครับ ไหมครับทุกคนตรง4งวดติดนะครับ ก็จากนั้นนะครับสูตรก็จะกลับมา หลักๆที่หน่วยล่างนะครับ ถือว่าสูตรเดินดีนะครับสูตรใหม่นี้ ก็นี้เป็น ที่ลงให้ดูงวดแรกนะครับสูตรนี้ เรามาดูสถิติกันนะครับสูตรใหม่นี้นี่เลยครับ ก็เข้ามาติดกันทั้งหมด10งวดติดกันเลยนะครับ10งวดด้วยอันนี้งวดที่11นะครับ คิดว่าน่าจะ เดินต่อนะครับ ก็เป็นเลขที่เคคำนวณได้นะครับเนี่ย7 8 9 2 3แล้วก็มีงวดนี้นะครับ เราจะมา ลุ้นกันนะครับลุ้นกัน2สูตรเก่านะครับก็เป็นสูตรที่เข้าต่อจากงวดที่แล้วนะครับแต่งวดที่แล้วตัวที่เทียบชนได้นะครับไม่มานะครับงวดที่แล้วเด่น94นะครับ94ไม่มาล่างนะครับไม่มาที่หน่วยล่างนะครับก็ถือว่าผิดนะครับ แล้วก็ ยังใช้2สูตรนี้อยู่นะครับ2สูตรเก่านี้ ก็เป็นสูตรเดินดี ทีนี้เรามาดู เทียบชนย้อนหลังกันก่อนนะครับ ก็จะ นำ2งวดนี้นะครับมาเทียบชนย้อนหลังให้ดูกันก่อน เพื่อที่เราจะได้รู้นะครับว่าสูตรนำมา เราได้เลขยังไงนะครับ งวดแรกนะครับที่ย้อนหลังให้นะครับคืองวดนี้3สูตรนะครับเรามาเทียบชนกันนะครับ ตัวแรกนะครับตัวแรกที่ชนกัน3ไม่ชนนะครับ ตัวชนนะครับก็มี4 4ชนกัน3สูตรนะครับ แล้วก็8ไม่มีนะครับ9 2 0ครับ แล้วก็0ตัวแรกคือ4นะครับตัวที่2คือ0นี่นะครับชนกัน3สูตร นอกนั้นก็จะชนกัน แค่2สูตรนะครับ ชน2สูตรมาได้นะครับมาได้ แต่นี้สูตร เดินดีนะครับนี่สูตรเดินดีทั้ง3สูตรเราก็จะได้นะครับ เด่นหน่วยล่างนะครับที่2เลขเท่านั้นนะครับ ล่างออกงวดนี้นะครับ3สูตรก็ติดมา ที่0นะ เป็นงวดแรกนะครับที่เข้า นี่ครับ งวดต่อมานะครับงวดนี้งวดล่าสุด57เรามาดูนะครับตัวชน9ชน2สูตรนะครับ แล้วก็0ไม่ชนนะ4ชน2สูตรนะ 5ก็ไม่ชนนะ ก็นี่ครับ6 6ชนกัน3สูตรครับแล้วก็7ที่ชนกัน3สูตรนี้นะครับ แบบนี้เนี่ย เราจะใช้แบบนี้ เลขออก57ครับก็ติดมานะครับ เนี่ยถ้า3สูตรนี้ครับ ข้าวนะครับมันจะมาแบบนี้ครับเราจะได้ตัวเด่นที่2เลขเท่านั้นเองนะครับ เรามาดูงวดใหม่พร้อมกันเลยนะครับ อันนี้นะครับ สูตรแรกนะครับ ถึง987 246นะครับ แล้วก็สูตรเก่าอันนี้ครับสูตรเก่ามี2สูตรนะครับที่นำมาเทียบ ต่อมาสูตรนี้สูตรใหม่ เราได้ตัวเด่นนะครับ7 8 9นะครับ สูตรใหม่เด่น5เลขด้วยกันนะครับ เรามา ดูกันนะครับ นำ3สูตรนะครับเดินดีครับมาเทียบชนครับ ซึ่งเราจะได้ตัวเด่นนะครับตัวแรก มีไหมที่ชนกัน3สูตรนะครับ8ชน2สูตร9ชน2สูตรนะครับ7ชน2สูตร เจอแล้วครับ2ตัวแรกคือ2ครับชนกัน3สูตร ก็4ไม่มีนะครับไม่ชนครับเพราะฉะนั้นไม่น่าจะมานะครับ4แล้วก็6ชน2สูตรครับก็มาได้นะครับมาได้อยู่2สูตร3ชนกัน2สูตรครับ5ไม่ชนเลยนะ5กับ0ไม่ชนเลย1ก็ไม่ชนนะฮะ งวดใหม่นี้นะครับ ก็เราได้ตัวเด่นนะครับ นั่นคือ2เด่นอยู่ล่างนั่นคือ2นะครับ ได้ตัวเดียวนะครับงวดนี้ ก็จะมา เขียนให้ดูนะครับ หน่วยล่างงวด1 มีนานี้นะครับ เด่นตัวเดียวนะครับนั่นคือ2นี่นะครับ ส่วนตัวรอง นี่เลยครับจะคัดให้นะครับตัวรอง ตัวที่ น่าจะมานะครับถ้ากรณีที่ อันนี้ครับตัวเด่นไม่มานะครับในกรณีที่ตัวเด่นไม่มาก็จะเป็นนี่ครับ9มี9แล้วก็มี6นะครับ ที่ชนกัน2สูตร 7คาดว่าไม่น่าจะมานะครับ ไม่น่าจะมาในหลักเดิมนะครับตำแหน่งเดิมครับเพราะฉะนั้นตัดออกไปได้นะครับ7ตัวนี้ อันนี้ ผมวิเคราะห์ให้เลยนะครับตัวรองที่จะนำมานะครับก็มี9มี6แล้วก็มี8นะครับ8รู้สึก8ตัวนี้นะครับ เรามาดูอันนี้กันก่อนนะครับ ดับหน่วยล่างนะครับ ดับหน่วยล่างอันนี้งวดใหม่นะครับ ติดดับที่8นะครับ8ตัวนี้ติดดับหน่วยล่างนะครับสถิติของสูตรนี้ยังไม่ผิดเลยนะครับเข้ามาติดกันทั้งหมด45งวดนะครับ45งวดเป็นเลขดับปักหลักหน่วยล่างนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ สถิติก็ถือว่าสูตรเดินยาวนะครับสูตรดับหน่วยล่างนะครับ นี่เลยครับยังไม่ผิด งวดใหม่ติดดับที่8นะครับต่อมาสูตรที่2หน่วยล่างติดดับที่0นะครับ สถิติอันนี้สูตร2นี้นะครับ ก็ยังไม่ผิดเหมือนกันนะครับเห็นไหมครับ ก็จะลง เลขดับไว้ให้เลยนะครับ ดังนั้นเราจะ นำอันนี้นะครับ3ตัวรองครับ3เพิ่มเข้ามานะครับ ซึ่ง3ตัวนี้ไม่ติดดับนะครับ ดับหน่วยล่างนะครับ เนี่ย2เลขนี้นะครับ ก็ ใครจะไม่เชื่อก็ได้นะครับส่วนเลขดับนะครับดับหน่วยล่างครับ นี่เลยครับตัวรอง ก็นี่ครับ3เลขนี้นะครับอันนี้ ชนกันนะครับชนกัน3สูตร ก็เลือกเล่นเอาเองนะครับ อันนี้บวกกับวิเคราะห์ให้แล้วนะครับ ตัวรองนี้นะครับ6 9 3ก็ถ้าในกรณีที่ตัวเด่นตัวชนเด่นไม่มานะครับก็อาจจะเปลี่ยนที่3เลขนี้นะครับ จะมาได้ที่3เลขนี้ ก็ใครถูกใจคลิปนี้เนี่ยเก็บข้อมูลกันไว้ได้เลยนะครับ ยังไงก็นำไปพิจารณากันด้วยนะครับ ก็สูตรที่นำมาเทียบชนให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ ก็ไม่มีใครบอกได้นะครับว่าสูตรจะเดินต่อไหมนะครับ ก็สมาชิกนำไปพิจารณาดูกันนะครับ เราจะได้ประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ก็ขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านที่เข้ามาติดตามรับชม ก็ขอให้โชคดีกันทุกๆท่านนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ